สวัสดีค่ะ 안녕하세요 วันนี้เรามากันแบบหน้าสดเลยเพราะตั้งใจจะมาทาครีมกันแดดให้ทุกคนได้ดูนะคะ ครีมกันแดดตัวนี้เป็นตัวที่ได้รางวัลตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนะคะ เป็นแบรนด์ของ เอส พัว นั่นเอง
หลังจากที่ทาเสร็จนะคะหน้าก็ฉ่ำวาวแบบนี้ค่ะ โดยที่รู้สึกว่าไม่มันไม่เหนอะเลยนะคะ แล้ววันนี้เราจะอยู่ที่ข้างนอกทั้งวันแถมบางช่วงบางตอนเนี่ยจะต้องใส่แมสอยู่ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าผิวหน้าจะเป็นยังไงนะคะ แดดเกาหลีอะเอาจริงๆมันแรงกว่าเมืองไทยนะ แต่แค่อากาศมันไม่ร้อนเพราะมันมีลมนะคะ แต่ผิวของเราจะขาดความชุ่มชื้นมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูครีมกันแดดค่ะ ที่มีตัวเติมเต็มความชุ่มชื้นให้เราเติมน้ำให้เรานะคะ ซึ่งตัวนี้แหละคือ love มากช่วงนี้ถ้าใครอยากผิวฉ่ำวาว ผิวมีความชุ่มชื้นนะคะ ตัวนี้คือสุดๆนะลองใช้ดูสักครั้งค่ะ ราคาไม่แรงด้วยเราออกมาที่ข้างนอกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปิกนิกทางเรือกัน เพราะฉะนั้นเราจะซื้อของกินนะ ไปฝากน้องๆ ไปฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะซื้ออะไรกันดี
หรือถ้าเป็นวาฟเฟิลก็น่ากินนะ ถ้าแบบไหนดีอ่ะ
ตอนนี้สมาชิกของเราก็ครบทุกคนแล้วนะคะ
โอ้
โอโท
โต
วันนี้นะคะเราจะอยู่กันที่เซบีซอมนะคะเป็นเกาะที่เรามาปิกนิกกันกลางเรือแต่เป็นเรือแบบเล็กๆนะ ก็คือเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะคะ ว่าข้างในมีอะไรกันบ้างนะ วันนี้เรามากับน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆในห้องนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
위로 올라가세요. 위로 위로 올라가세요.
한 시간
네, 결제하시고
네. 네.
구명조끼 입고 계세요.
โอเค เดี๋ยวมาใส่เสื้อชูชีพกันนะคะก่อนลง
운전할 사람이 먼저 오른쪽에 들어가서 앉아주세요.
นาเนีย
자, 운전 설명 잘 들어야 돼요.
ว้าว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 
운전
โอ้ でもこっち行行かんといてみたいな。
うんうん。だからこっちに
うん。で、で行けばいい。
後ろや。
ตอนนี้เราลงเรือมาแล้วนะคะ
フォワードにして、
เรือแบบค่อนข้างแบบเอ็นมากเลย แต่ก็คือแบบเดี๋ยวยังหาการจับจุดก่อนว่าแบบจะขับยังไง เพราะว่าเขาให้เราขับเองด้วย แล้วก็แบบสอนแบบงงๆนิดนึงดูดิทุกคนตอนนี้มันยังหมุนอยู่เลย
で、で正面向いて、
正面行って、
そう、正面。
こっち行けないけど。
อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหาที่สวยๆไปถ่ายรูปกันนะคะ
けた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 。
ด้านหลังอะมันเป็นแบบสะพานที่แบบวิวสวยมาก เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะว่า สามารถแบบจะได้รูปดีๆไหมเพราะว่าตอนนี้ยังหมุนไม่หยุดเลยอะนะแล้วก็เดี๋ยวพอจับจุดได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทาน
で、で、まっすぐ行けばいい？え、ぶつかってどうしよう。
วาฟเฟิลกัน
네, 맞아요.
あ
분위기.
エーエヌエルやん。
ゴレゴレ、あ、ほんまや、そうや。
うん。 Dive into you.
それや。
우리 와플 먹자. 열어.
열어도 돼요?
응.
짜잔.
짠짠.
짠.
짜잔.
짠짠.
맛있겠다.
오.
어떤 맛이에요, 이거 는?
아, 진짜 아니, 많이 고생했어요. 많이 고 생했 어 요.
네, 감 사합니다.
맛있게 먹자.
맛있게 보여요, 너 무.
콜 라요, 콜라요.
이거 어 디 어 디 에
뭐 예 요? 뭐 가?
치 즈 어, 현대백화점에서 샀어요.
서 샀어요? 진짜 현대백화점까지 갔
그 집 근처에 있잖아요. 음.
아, 맞아. 신촌에 살아요.
음, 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 음.
ทุกคนเชื่อไหมแค่เลือกวาฟเฟิลนะ แค่นี้ก็คือใช้เวลาค่อนข้างนานมากๆแล้วนะ หลังจากเลือกได้แล้วก็ต้องมาถ่ายรูปแบบนี้กันจ้า
잘 먹겠습니다.
오, 치즈.
ก่อนเรามาที่นี่นะก็ได้ดูรีวิวมาค่อนข้างเยอะก็จะเห็นว่ามีคนซื้อซูชิบ้างพิซซ่าบ้างขึ้นมากินบนนี้ใช่ไหมแต่เราอะรู้สึกดีใจมากที่เราซื้อมาแค่ของหวานเบาๆแล้วก็น้ำเบาๆเพราะรู้สึกว่ามันโคลงเคงมากไม่สามารถกินของคาวได้จริงๆจ้ะแค่นี้ก็โอเคก็รู้สึกว่าจะกินไม่ค่อยลงแล้ว <laughs> แต่ก็มันก็มีความสุขนะมันเป็นอะไรที่เพลินๆอยู่เหมือนกัน
맛있어요, 언 니.
예, 맛있어 요.
맛있어 요. 고마워요.
นี้ ตอนนี้ก็คือนั่งเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยขึ้นมาก็จะงงๆมึนๆหน่อยเพราะว่ามันอยู่แบบในที่ที่เรานั่งแบบวนๆตั้งนานใช่ไหมประมาณทุ่มครึ่งนะ เราจะมีการดูนะคะ สะพานที่มีเป็นน้ำพุขึ้นมาเป็นไฟสีๆนะ หรือที่เรียกกันว่าพันเพียวแทเคียวนะคะ ก็คือทุกคนตอนนี้มาจับจองคิวกันเยอะแล้วเต็นท์กลางมากกว่าร้อยชีวิต เริ่มดูกันประมาณทุ่มครึ่งแล้วตอนนี้ก็คือต้องรอสักประมาณสองชั่วโมงนะ ก็เลยแบบเออเดี๋ยวไปหาที่พักหาที่ชาร์จแบตนั่งกินน้ำหวานอะไรให้รู้สึกแบบสดชื่นหน่อยเพราะเมื่อกี้มึนหัวมากทุกคนแต่มันก็สนุกดีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปรอดูกันจ้า เพื่อน เพื่อนคือคุยกับนกแล้ว ถามว่าบ้านเธออยู่ไหน นี่บ้านเธอหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะมีความน่ารักตะมุตะมิของเขาอะเนอะ ตอนนี้นะคะก็กำลังรอดูกันแล้วนะคะ ไม่ได้มาตอนทุ่มครึ่งแต่ว่าเรามาตอนรอบสองทุ่มเพราะอยากให้แบบว่ามืดหน่อย
이렇게 말하니까 더 보고 싶다. 사진을 보고 있어도 내 보고 싶다. 너무 약속하시니까 나 이제 얼굴 보는 것조차 힘들어.
สวยไหมทุกคนสวยมากเลย ข้างหลังมันจะเป็นน้ำพุลงมาอันนี้ก็เป็นอีกวิวหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงนู้นนะคนจะเยอะมาก แต่อันนี้เราเดินมาตรงสะพานนะ 오늘 어땠어? 재미있었어?
너무 재밌었어요.
음.
아미는 다 준비해서요. 그래서 아주 고마워요.
아, 괜찮아. 오늘 재미있었어?
너무 재밌었어요. 근데 아직 끝나지 않아요.
음.
지금부터요. 지금부터 저녁. 지금부터 시작이야.
뭐 먹지? 저녁에.
저녁 뭐, 뭐 먹고 싶어? 어, 뭐든지 괜찮은데 맛있는 거. 맛있는 거.
โอเค 오늘도 재미있고 다음에도 또 놀자 วันนี้นะคะเราก็ไปทำกิจกรรมกันเยอะมาก คือออกมากับเพื่อนคือก็ตั้งแต่บ่ายแล้วก็จนอยู่จนถึงเย็นเลย ก็คือวันนี้จะเป็นวันแบบเสาร์อาทิตย์คนก็จะเยอะมาก เพราะว่าอากาศเริ่มดีมากค่ะ ทุกคนก็จะออกมาแบบใช้ชีวิตกันคนเกาหลีก็ออกมาแบบปิกนิกกันอย่างเต็มที่ ก็ยังไงขอปิดคลิปไปก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรอร่อยอร่อยกิน แล้วก็เดี๋ยวถ้าอยากให้ทำอะไรในคลิปต่อๆไปนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์คุยกันนะ หรือว่าจะ inbox มาถามหลังบ้านก็ได้นะคะ ยังไงวันนี้นะไปก่อนแต่ว่าช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้านะคะ คลิปหน้านะ บ๊ายบาย 안녕 아까 맛있는 거 먹라고만 했잖아.
맞아요. 근데 버거킹, 버거킹 이거 카드.
이거도 맛있어.